ค่ะ ต่อไปเราจะมาสร้างแบบแขนเสื้ออีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแขนเสื้อสามเหลี่ยมเหมาะสำหรับเป็นเสื้อตัวหลวม นะคะ วิธีการสร้างจะง่ายกว่าวิธีการสร้างแขนแบบเดิม ที่เราสร้างมาคือแขนสี่เหลี่ยมหรือแขนหัวกะโหลกนะคะ อันนี้เป็นแขนสามเหลี่ยมง่ายๆนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ ขั้นแรกให้วัดริมกระดาษลงมานะคะ ด้านบนลงมาประมาณ สามถึงสี่ เซนวัดลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตีฉากออก นะคะ หาจุดกึ่งกลางกระดาษ นะคะ เราจะหาจุดที่หนึ่งนะคะ จุดเริ่มต้นโดยการหาจุดกึ่งกลางกระดาษ นะคะ แบ่งครึ่งกระดาษไปเลยนะคะ หรือไม่ก็คือใช้วิธีการพับกระดาษก็ได้อ่าครูจะลองพับให้ดูนะคะ พับกระดาษหาเส้นกึ่งกลางแขนเรานะคะ พับครึ่งหนึ่งเอาริมกระดาษให้ตรงกันนะคะ เมื่อคลี่กระดาษออกนะคะ เราจะเห็นแนวสันแขนตรงนี้เส้นแนวพับตรงนี้นะคะเราเรียกว่าแนวสันแขนนะคะ ให้เราลากเส้นตั้งฉากลงมานะคะ ตรงๆลงมาก่อนนะคะ ยาวลงมาเลย นะคะ ะ จุดมุมตรงนี้นะคะ ให้หนึ่งเป็นจุดเริ่มต้น เรากำหนดจุดเข้าไปเป็นจุดที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดที่หนึ่งตรงนี้ พอได้จุดที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราหาความยาวแขนก่อนนะคะ หนึ่งถึงสองเท่ากับความยาวแขน จำได้ไหมคะ แขนเท้าที่แล้ว ขนาดตัวที่เราวัดได้ก็คือ ความยาวแขนห้าสิบหกเซนก็คือจากปุ่มไหล่ถึง แนวพับข้อศอกนะคะ วัดตามแนวลงมาเลยนะคะ ขออนุญาตวางกระดาษแนวนอนนิดนึงนะคะ เราจะได้มองเห็นจุดนะ ว่าครูวัดยังไงนะคะ ความยาวแขนนะคะ ดูนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือจุดที่หนึ่งนะ หนึ่งถึงสองเท่ากับความยาวแขนเสื้อนะคะ วางสายวัดลงไปเลยค่ะ ความยาวแขนเท่าไหร่คะห้าสิบหกนะคะ ห้าสิบหกอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตีฉากออกนะคะ ตีฉากออกเลย ตีฉากออกนะคะ จุดนี้ก็คือจุดที่สองนะคะ จุดที่สองนะคะ ก็คือ อ่า ตรง ความยาวแขนเสื้อนะคะ หรือตรงบริเวณรอบข้อมือของเรานะคะ รอบข้อมือตรงฝั่งนี้นะคะ เวลาเราวัดตัวนะคะ ก็ นี่คือข้อมือก็ให้มันลงมาอีกนิดนึงนะคะ เวลาเรางอแขนจะได้ไม่ ลอยขึ้นไปมากนะคะ อ่าทีนี้คือจุดที่สองคือความยาวแขน อ่าเห็นไหมคะ เส้นที่เราได้ตรงนี้ก็คือเส้น เส้นแนวสันแขนหรือกึ่งกลางแขนเสื้อเรานะคะ เราจะกำหนดจุดฝั่งนี้เป็นฝั่งหน้านะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งแขนแผ่นหลังนะคะ แขนหน้ากับแขนหลัง นะคะอ่ะ เมื่อเราได้เส้นสองเส้นแล้วนะคะ จุดที่หนึ่งตรงนี้เป็นก็คือจุด หัวแขนนะคะ หัวแขนเสื้อนะคะ ทีนี้เราจะมาหาเส้นใต้ท้องแขนกันนะคะ ดูซิว่าเส้นใต้ท้องแขนเสื้อของเรานะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือจุดต่อไปคือจุดที่สาม หนึ่งถึงสามวัดตามเส้นลงมานะคะ ประมาณ สิบสามถึงสิบห้าเซนนะคะ ครูจะเอาสิบสามก่อนนะคะ เป็นจุดที่สาม อ่ะวัดลงมานะคะหนึ่งถึงสามเนี่ยสิบสามถึงสิบห้านะคะ อ่าถามว่าจะเอาเท่าไหร่ดีคำถามนี้เยอะเลยเวลาคุณครูสอนนะคะ สิบสามก็คือวงแขนอ่าเล็กหน่อยประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนี่ใช้สิบสามเซนได้ก็คือเราไม่อยากให้หัวแขนเราสูงมากนะคะแต่เมื่อไหร่ที่รอบวงแขนเสื้อของเรานะคะ อ่า หน้ากับหลังรวมกันไปแล้วนะคะที่เราเช็คแล้วน่ะมันสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบมันค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองอย่างนี้มีนะคะคน ที่ทำเสื้อตัวหลวมนะคะรอบอกบวกเยอะๆอย่างเงี้ยสิบสองถึงสิบห้าเซนคุณครูบอกเงี้ย พอเราเช็ครอบวงแขนเสร็จหน้าหลังรวมกันนะคะปรากฏว่า กว้างประมาณห้าสิบถึงห้าสิบสองครูให้ใช้สิบห้าเซนนะคะเพราะฉะนั้นเราวัดตรงนี้ลงมา ครูวัดลงมาสิบสามเพราะว่าแขนเสื้อของครูที่สร้างไปคราวที่แล้วอะรอบวงแขนครูได้สี่สิบแปดเซนนะคะ ครูจะวัดลงมาประมาณสิบสามเซน เสร็จแล้วครูจะตีฉากออกนะคะ ตีฉากออกนะคะให้เท่าๆกันนะคะ ใครจะวัดหัวท้ายกระดาษก็ได้แล้วก็ลากเส้นนะคะก็ครูสังเกตเอาตรงเนี้ย เส้นที่เราขีดไว้ให้มันตรงกับเส้นใดเส้นหนึ่ง ของหลักนิ้วของเรานะคะมันจะตั้งฉากของมันเองโดยอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วก็ตีฉากเลยยาวมาอย่างนี้นะคะตียาวๆเลยนะคะ อ่าพอได้เสร็จนะคะจุดต่อไปจุดที่สี่นะคะ จุดที่สี่ หนึ่งถึงสี่นะคะหนึ่งถึงสี่แล้วก็หนึ่งถึงห้าตรงเนี้ย นะคะ หนึ่งถึงสี่และหนึ่งถึงห้าได้จากรอบวงแขนเสื้อหารสอง รอบวงแขนเสื้อของเราเท่าไหร่คะครูบอกแล้วครูวัดได้สี่สิบแปดเซนนะคะ สี่สิบแปดเซน สี่สิบแปดหารสอง ได้เท่าไหร่คะสี่สิบแปดหารสองหารสองได้เท่าไหร่คะ ได้ สี่สิบแปดหารสอง นะคะ ได้ยี่สิบสี่เซน นะคะ แล้วก็วัดจากจุดที่หนึ่ง ถึงจุดที่ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่เซนทำยังไงคะ เอาจุดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็วัดเฉียงลงมาให้มันตกอยู่บนเส้นที่สาม นะคะ เส้นที่สามของเรา ยี่สิบสี่นะคะ เป็นจุดที่สี่นะคะ อ่า แล้วก็ยี่สิบห้าก็เหมือนกัน จุดที่ห้าเหมือนกันนะคะ โทษทีนะคะ จุดที่ห้าก็วัดจากหนึ่งลงมา ยี่สิบสี่เซนเหมือนกัน อ่า ยี่สิบสี่นะคะ เป็นจุดที่ห้า นะคะ เสร็จแล้วลากเส้นจากเส้นเชื่อมหัวแขนนะคะ จากหนึ่งถึงสี่ นะคะ แล้วก็ หนึ่งถึงห้า นะคะ มองเห็นไหมคะ หนึ่งถึงสี่ แล้วก็หนึ่งถึงห้า ได้จากรอบวงแขนเสื้อหารสอง รอบวงแขนเสื้อสี่สิบแปด หารสองนะคะ ก็ได้ยี่สิบสี่เซนนะคะ วัดออกมา อย่าไปเผลอวัดจากสามออกไปนะคะ ห้ามวัดออกจากสามนะคะ เพราะว่าแขนเราจะใหญ่มากเนาะ ให้วัดจากหนึ่งนะคะ นักเรียนส่วนมากนะคะ จะวัดผิดกันก็คือวัดจากสามออกไปปรากฏว่าแขนยาวมากนะคะ อ่า ให้วัดจากหนึ่งนะคะ เฉียงลงมานะคะ ให้ตกอยู่บนเส้นที่สามที่เราขีดไว้นะคะ อ่า ทีนี้ พอได้จุดที่สี่แล้วก็จุดจุดที่ห้านะคะ เราจะโค้งหัวแขนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ วิธีการโค้งหัวแขนเสื้อ ตอนแรกยังเป็นสามเหลี่ยมอยู่เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมสองข้าง ฝั่งนี้คือแผ่นหน้า ฝั่งนี้คือแผ่นหลัง นะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการโค้งแขนของครูนะคะ ง่ายมากนะคะ ให้เรานะคะแบ่งระยะ หนึ่งถึงสี่นี้ออกเป็นสี่ส่วนนะคะ สี่ส่วนทำยังไงคะ ถ้า ก็คือเอาระยะหนึ่งถึงสี่เนี่ยหารด้วยสี่เนาะ หรือจะใช้วิธีการทบสายวัดก็ได้ เอาทบลงมานะคะ แล้วก็มาร์กไว้นะคะ นี่คือครึ่งหนึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ทบมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้จุดนี้ แล้วก็เอายกส่วนนี้มาหาส่วนนี้อีก อ่ะ แบ่งตรงนี้นะคะ ให้ได้เท่าไหร่คะ สี่ส่วนนะ อ่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ทำลักษณะเดียวกันนะคะ ทบสายวัดนะคะ แล้วก็พับสายวัดมา พับครั้งแรกตัวนี้ก็คือหารสอง นะคะ ทบครั้งที่สอง อ่ะ พับครั้งที่สองตัวนี้ก็จะเป็นหารสี่นะคะ ใครคิดเลขไม่ได้ก็ใช้วิธีการอย่างนี้เอาเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แบ่งตรงนี้เป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ แบ่งได้สี่ส่วนแล้วนะคะ หน้าสี่หลังสี่เนาะ ทีนี้ เรากำหนดจุดนะคะ จุด A จุด A นะคะ เราจะกำหนดไว้ตรงไหน จุด A อยู่ตรงนี้นะคะ คุณครูกำหนดไว้ตรงนี้นะคะ ให้เราลากเส้นตั้งฉากขึ้น ตั้งฉากกับเส้นที่เราตีเฉียงลงมานะคะ ตั้งฉากขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ตรงนี้เป็น A นะคะ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า นะคะ ส่วน B นะคะ วัดจากตัวนี้เข้าไปขึ้นไปนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน นะคะ ถ้าเราถามว่าเอา หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสาม ดีนะคะ ให้เราลองเอา หนึ่งจุดสาม ก่อน เราจะได้หัวแขนแบบไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวงแขนเราไม่ได้ค่อยๆปรับขึ้นได้นะคะ อ่า จุดต่อไปนะคะ จุดต่อไป จุด C นะคะ ให้แบ่งจุดนี้นะคะ จุดส่วนล่างของแผ่นที่แผ่นหน้านะคะ แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะทบสายวัดก็ได้หรือกะด้วยสายตาก็ได้นะคะ แล้วก็วัดลงมาข้างล่าง ประมาณเท่าไหร่ดี ประมาณหนึ่งเซนนะคะ จุด C นะคะ ตรงนี้วัดลงมานี้หนึ่งเซนนะคะ หนึ่งซมนะคะ ส่วนจุด D นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องแบ่งครึ่งนะคะ วัดลงมาเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า เป็นจุด D นะคะ เห็นไหมคะ A กับ B วัดขึ้นเลยนะคะ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า C ให้แบ่งครึ่ง ส่วนสุดท้ายของแผ่นหน้านะคะ ส่วนสุดท้ายของแผ่นหน้า วัดลงมานี้หนึ่งเซนนะคะ ส่วน D วัดลงมานี้เลยไม่ต้องแบ่งครึ่ง ศูนย์จุดห้า นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโค้งหัวแขนนะคะ แขนจากจุดที่หนึ่งมา A ลงมา C ถึง D เอ้ยถึง สี่ นะคะ โค้งยังไงคะ วิธีการโค้งโค้งง่ายมากนะคะ โค้งง่ายๆนะคะ ใครไม่มีปากลูกแก้วใช้ไม้บรรทัดตรงเลยนะคะ วิธีการโค้งครูจะโค้งโค้งแขนข้างหน้าก่อนอดูชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ ชัดๆนิดนึงใช้ดินสอจุดไว้ตรงนี้นะคะ ใช้สีแดงนะคะ เราจะได้เห็นชัดๆนะคะ ให้เราลากเส้นตรงมาก่อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยปรับเส้นโค้งลงมานะคะ พอเราลากลงมานะคะ กะส่วนที่สองของแขนเสื้อฝั่งหน้านะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ตีเฉียงลงมา ตรงๆให้มันตัดเส้นนี้เลยนะคะ จุด C นะคะ พอได้จุด C เสร็จนะคะ แล้วค่อย C แล้วก็โค้งนิดๆนะคะ จุดที่สี่เป็นไงคะ ง่ายไหม เราเริ่มต้นจากจุดที่หนึ่งนะคะ ไล่ลงมา ตีฉากมานิดนึง แล้วค่อยๆปรับไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็พอมาถึงผ่านจุดจุด A นิดนึงเราก็ตีเฉียงลงมาให้มันผ่านครึ่งหนึ่งของส่วนที่สองนะคะ ตีเฉียงลงมาปึ๊บนะคะ จนถึงจุด D แล้วค่อยๆปรับเส้น เห็นนะคะ ง่ายไหม ถามว่าอาจารย์อ้อยง่ายหมดเลยนะคะ เราฝึกบ่อยๆนะคะ การโค้งเส้นเราจะง่ายขึ้นนะคะ พยายามฝึกบ่อยๆ โค้งเส้นตีเส้นก็เหมือนเรา ถ้าใครแต่งหน้านะคะ เหมือนเราเขียนคิ้วอะไรประมาณนี้ ค่อยๆเขียนค่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะเกิดความชำนาญเองนะคะ อ่า ทีนี้ดูแขนข้างหลังเมื่อกี้สีแดงนะคะ ครูกำหนดให้เป็นแขนหน้านะคะ ทีนี้แขนข้างหลัง ครูจะโค้งจากจุดที่หนึ่งมาหา B แล้วก็ลงมาหา D แล้วก็ถึงจุดที่ห้า โค้งยังไงนะคะ อ่ะ ง่ายๆนะคะ ตั้งไม้บรรทัดเหมือนเดิม ตรงหัวแขนตัวนี้นะคะ จุดที่หนึ่งเราลากเส้นตรงมานิดนึงสักเซนหนึ่งแล้วค่อยๆปรับ ดูนะคะ ครูวางไม้บรรทัดแล้วปรับนิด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 ถ้าเกิดว่าใคร อ่าไม่ชำนาญนะคะ ก็ค่อยๆขีดเอาก็ได้ติ๊กติ๊กติ๊กมาเรื่อยๆนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ พอมาถึงกึ่งกลางของส่วนนี้นะคะ เราก็เริ่มลงได้แล้วให้มันตัดเลยนะคะ ให้ตัดเส้นนี้ แล้วค่อยๆปรับไม้บรรทัดนะคะ ปรับขึ้นมา ให้หาจุดดีนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ ง่ายไหมคะ ค่อยๆปรับนะคะ มันจะไม่ถึงจุดที่เราแบ่งครึ่งดีนะคะ จะเลยมานิดนึงนะคะ หรือใครจะเอาครึ่งหนึ่งของส่วนที่สองก็ได้นะคะ พอถึงจุดนี้มาหาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตีเส้นมานี่เลยนะคะ สังเกตดูสิคะว่านะคะ แขนเสื้อแผ่นหน้ากับแขนเสื้อแผ่นหลัง เป็นไงคะ เหมือนกันไหม อ่า อาจจะไม่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้างหน้าฝั่งเนี้ยมันจะลึกนะคะ ส่วนข้างหลัง ฝั่งนี้นะคะ จะตื้นขึ้นนะคะ ก็คือข้างหลังจะสูงกว่าข้างหน้า นะคะ เวลาเราวางทบเข้าหากันแล้วนะคะ ข้างหลังจะสูงกว่าข้างหน้านะคะ ปรับเส้นโค้งนิดนึงนะคะ มันยังไม่ยังไม่สวยพอเราปรับได้นะคะ ปรับขึ้นมา ครูว่ามันต่ำไปนิดนึงครูปรับสูงขึ้นหน่อยนึงนะคะ เส้นนี้ไม่เอาละนะคะ ก็คือให้มันลงกึ่งกลางก็ได้นะคะ เป็นไงคะ การโค้งหัวแขนเสื้อ แขนสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้แขนข้างหน้า นี่แขนข้างหลัง เป็นไงคะ ยากไหม ถ้าไม่ยาก ทุกคนครูเชื่อว่าทุกคนทำได้ นะคะ ทำได้เนาะ เราจะได้ไปจุดต่อไปนะคะ ค่ะ จุดต่อไปนะคะ เราจะหาความยาวแขนเสื้อ ขออนุญาตนะคะ หมุนกระดาษนิดนึง อย่าเพิ่งปวดหัวนะ มองเห็นไหมคะ ได้นะคะ ให้เราลากเส้นนะคะ เส้นที่ห้ายาวลงไปถึงปลายแขนเสื้อเลยนะคะ ถ้าเราจะวัดให้เท่ากันก็คือจุดที่สามถึงจุดที่ห้านี่เท่าไหร่ อ่ะ ลองวัดดูนะคะ อ่า ได้ยี่สิบเซนนะคะ จุดที่สอง นะคะ ถึงจุดที่หกก็ยี่สิบเซนเหมือนกันนะคะ นะคะ เป็นจุดที่หกนะคะ เสร็จแล้วก็ตีฉากลงมาจากจุดที่ห้าถึงจุดที่หก นะคะ จุดที่เจ็ดก็เหมือนกันนะคะ วัดจากสองออกมาเท่ากับระยะสองถึงหก อ่ะ วัดออกมาเลยนะคะ เมื่อกี้วัดได้ยี่สิบนะคะ ข้างนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน เป็นจุดที่เจ็ดนะคะ เสร็จแล้วลากเส้นจาก สี่ถึงเจ็ดยาวลงมาเลย นะคะ ยาวลงมาก่อนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่รู้ว่า รอบปลายแขนเสื้อของเราเท่าไหร่นะคะ อ่ะ พอเราได้เส้นตรงสองข้างตัวนี้ เราก็มาหารอบข้อมือนะคะ รอบข้อมือของเราก็คือจุดที่สอง รอบข้อมือที่เราบวกรวมไว้แล้วนะคะ แขนเสื้อเข้ารูปเมื่อกี้นะคะ ครูใช้สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่เซนนะคะ อ่ะ อันนี้ครูก็จะใช้ยี่สิบสี่เหมือนกันนะคะ อ่า สอง ถึงแปดนะคะ ก็คือ รอบปลายแขนเสื้อที่บวกรวมแล้วนะคะ หารด้วย สองนะคะ ยี่สิบสี่หารสองก็คือ สิบสองเซน เป็นจุดที่แปดนะคะ เห็นไหมคะ จุดที่แปด จุดที่เก้า เท่ากันนะคะ จุดที่เก้าเท่ากัน แปดกับเก้านะคะ เส้นสองเส้นนี้เท่ากันนะคะ อ่า พอเสร็จแล้ว อ่า เราก็จะลากเส้นจาก จากจุดที่สี่นะคะ อ่า มองเห็นไหมคะ อ่า ขออนุญาตนะคะ วางตามแนวนอนนิดนิดนึง ลากเส้นจากจุดที่สี่ถึงจุดที่แปด นะคะ ลากเส้นลงมาอย่างเงี้ย ตรงๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโค้ง แล้วก็ จุดที่ห้าถึงจุดที่เก้านะคะ ลากเส้นลงมาก่อนนะคะ มองเห็นไหมคะ ลากตรงๆมาก่อนนะคะ พอเราลากเส้นเสร็จนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เห็นไหมคะครูขอเลื่อนนิดนึง เราจะได้เห็นเป็นเส้น แขนเสื้อสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้ยังไม่สวยนะ เราจะต้องมาแต่งอีกทีนึงนะคะ การแต่งใต้ท้องแขน อันนี้เขาเรียกว่าใต้ท้องแขนเสื้อนะคะ แผ่นหน้า แล้วก็ใต้ท้องแขนเสื้อแผ่นหลัง นะคะ ทีนี้การแต่งเส้นใต้ท้องแขนเสื้อทำยังไงนะคะ ให้เรานะคะ แบ่งจุด ที่สี่ถึงจุดที่แปดตรงนี้ออกเป็น สามส่วนนะคะ เราลองวัดดูซิมันได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ได้ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นะคะ แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็หารสามไปเลยนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วัดออกมา หรือจะกะด้วยสายตาก็ได้นะคะ แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ อืม มันจะมีส่วนที่หนึ่งข้างบนนะคะ ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม อ่ะ แขนหลังก็เหมือนกันนะคะ แบ่งเป็นสามส่วนเลย อ่ะ ก็แบ่ง แบ่งด้วยสายตา หรือใครจะกดเครื่องคิดเลขกันเลยก็ได้นะคะ แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนกันนะคะ ส่วน ส่วนข้างบนนะคะ เรียกว่าด้านบนนะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ให้วัดเข้าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ วัดเข้านะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ ตรงจุดนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ก็เหมือนกัน วัดเข้ามานะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราวัดเข้าไปเสร็จ เราจะโค้ง อ่า เส้นใต้ท้องแขนเสื้อนิดนึงนะคะ การโค้งก็คือจุดที่สี่ นะคะ ขออนุญาตใช้ปากกาดินสอสีแดงนะคะ โค้งเส้นลงมา โค้งนิดๆนะคะ สังเกตว่าเวลาครูตั้ง ตั้งไม้บรรทัดกับดินสอนะคะ สมมติว่าครูวัดขึ้นมาตรงนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครูจะไม่ตีเฉียงลงมานี้เลยนะคะ ครูจะเอียงมานิดนึง จุดเริ่มต้นก็คือข้างบนตรงนี้จุดที่สี่ ลากมาสักครึ่งนึงก็ค่อยๆปรับไม้บรรทัดลงมาให้มันตัดจุดที่เราวัดเข้านะคะ อ่ะ แล้วค่อยปรับลงมานะคะ ให้ถึงเส้นที่แปดเลย เห็นไหม เห็นนะคะ ถึงจุดที่แปดตรงนี้ เส้นก็จะโค้งนิดนึง เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้คือข้างหน้านะคะ ข้างหลังทำเหมือนกันนะคะ จากจุดที่ห้าก็ตีโค้งลงมา เหมือนกันนะคะ อ่ะ นี่โค้งสวยยังคะ อ่ะ ใช้ได้แล้วเนาะ อันนี้ก็คือแขนนะคะ แขนสามเหลี่ยมธรรมดา นะคะ ทีนี้ปลายแขนเสื้อของเราตรงนี้นะคะ อยากให้สวยงามนิดนึงนะคะ ไม่ให้ทิ่มมากนะคะ ก็ให้ปรับขึ้นสัก ศูนย์จุดห้า นะคะ จะตีเส้นโค้งใหม่นะคะ ศูนย์จุดห้า เป็นไงคะ แขนเสื้อ แขนสามเหลี่ยม นะคะ ก็เสร็จแล้ว นะคะ อันนี้คือแขนยาวธรรมดานะคะ ถ้าใครไม่อยากทำแขนสี่เหลี่ยม บางคนคิดว่ามันยุ่งยาก นะคะ อันนี้ง่ายนะคะ ยังเป็นทรงกระบอกธรรมธรรมดาอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปดัดแปลงเป็นต่อนะคะ ต่อระบายนะคะ ทำยังไงนะคะ อาจจะได้เรียนในบทเรียนต่อไปนะคะ ทำเป็นแขนสามส่วนสี่ส่วน ต่อรูดต่อจีบ ได้หมด แขนพองบนพองล่างได้หมดนะคะ อ่ะ ให้เราเป็นโครงสร้างตัวนี้ก่อน อ่ะ ต่อไปนะคะ ถามว่า ถ้าเป็นเสื้อแขนสั้นทำยังไงอะคะ วิธีสร้างจะเหมือนกัน นะ เหมือนกันเลย เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะคะ อีกครั้งหนึ่ง